มีเรื่องจริง ของความจนที่พระพุทธเจ้าได้เล่าไว้ว่า ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยขอทานจำนวนมาก มีเด็กชายคนหนึ่งได้ไปเกิดในครอบครัวของขอทาน ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ที่เป็นขอทานก็ทำให้ทั้งหมู่บ้านขอทานเกิดวิกฤตหนักขึ้นกว่าเดิมอีก คือขอทานไม่ได้เลย ขอทานที่ว่าจนอยู่แล้ว ยังขอทานไม่ได้อีก จนในจนไปอีก แล้วก็เลยหากันว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น จนมีคนคิดได้ว่าต้องมีตัวกาลกินีแน่เลย ก็เลยหาว่าใคร จึงแบ่งกลุ่มขอทานออกเป็น2กลุ่ม ส่งออกไปขอทาน กลุ่มไหนขอทานไม่ได้ ก็แบ่งกลุ่มนั้นออกเป็น2กลุ่ม แบ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนไปเจอหญิงท้องแก่คนหนึ่งที่ไม่ว่าจะไปขอทานที่ไหน ก็ไม่มีใครให้ทานเลย ซึ่งใครที่ได้ไปเดินขอทานกับหญิงท้องคนนี้ ไม่เคยมีใครขอทานได้เลย จึงถูกตีตราว่าเป็นกาลกินีแน่ๆเลย เธอจึงถูกหมู่บ้านขอทานไล่ออกจากหมู่บ้าน หญิงท้องก็ขอทานไม่ค่อยจะได้ ไม่มีอะไรจะกิน ซึ่งปกติก็ขอทานได้ แต่พอมีลูกกลับขอทานไม่ได้ แล้วพอลูกเกิดมาก็หน้าตาอัปลักษณ์มากเลย เด็กขาดสารอาหารด้วย แม่เอาลูกไปขอทานที่ไหน ก็ไม่มีใครให้ จนมาก กระทั่งเด็กโต แม่เลยเอาถ้วยให้ลูกไปขอทานเอง ไปด้วยกันไม่ไหว อยู่ด้วยกันไม่ได้ แม่ยังทิ้ง เขาเรียกว่าตัวจนหนักเลย ใครอยู่ด้วยก็จน ฟังดูไม่น่าเชื่อเลย แต่เป็นเรื่องจริงที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกจากพระพุทธเจ้าของเรา ซึ่งเด็กคนนี้ก็ขอทานไปเรื่อยๆ วันหนึ่งก็เดินขอทานผ่านไปที่หน้าบ้านของเศรษฐีที่รวยที่สุดในเมือง แล้วก็เกิดระลึกชาติได้ จำได้ว่านี่มันบ้านเรา ก็เลยเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น ปรากฏโดนคนใช้จับตัว เอาไปโยนที่กองขยะ กำลังเละเทะอยู่ที่กองขยะ พระพุทธเจ้าท่านเดินผ่านมาพอดี ท่านยิ้ม พระอานนท์เลยถามว่า มีเหตุอะไรพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ตอบว่า อานนท์ เธอเห็นอนันทเศรษฐีหรือไม่ พระอานนท์ก็ตอบว่า อานันทเศรษฐีตายไปแล้ว ตายไปหลายปีแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า อานนท์ อานันทเศรษฐีอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว พระอานนท์ตอบด้วยความไม่อยากเชื่อว่า เด็กขอทานคนนี้เนี่ยนะ เคยเป็นอานันทเศรษฐี เป็นคนรวยมหาศาลจริงหรือพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า ใช่แล้วอานนท์ แล้วทรงเดินเข้าไป จูงมือเด็กขอทาน พาไปที่บ้านของเศรษฐี บอกกับเศรษฐีว่า เด็กคนนี้คืออานันทเศรษฐี พ่อของท่าน ลูกอานันทเศรษฐีไม่เชื่อว่าเป็นพ่อของตัวเอง เพราะพ่อเป็นถึงเศรษฐี ตายแล้วจะกลายมาเป็นขอทานได้ยังไง พระพุทธเจ้าก็เลยให้วิธีการพิสูจน์ คือให้พาเด็กไปอาบน้ำ กินข้าวให้อิ่ม พักผ่อนให้สบาย แล้วให้พูดว่า พ่ออานันทเศรษฐี พ่อฝังสมบัติไว้ที่ไหน พ่อบอกลูกหน่อย เด็กก็เลยบอกที่ฝังสมบัติ ปรากฏว่าเจอจริงๆด้วย เพราะอานันทเศรษฐีตายก่อน ไม่ได้บอกที่ฝังสมบัติอีกเพียบเลย ก็เลยเชื่อว่าเป็นพ่อของตัวเองจริงๆ ส่วนเหตุที่เกิดมายากจน พระพุทธเจ้าท่านระลึกชาติให้ฟังว่า จากเศรษฐีชาติที่แล้ว กลายมาเป็นคนจนขนาดนี้ได้ยังไง ก็เพราะชาติที่เกิดเป็นอนันทเศรษฐีนั่นแหละ ด้วยบาปกรรมที่เป็นคนขี้เหนียวมาก ไม่ทำทานเลย คิดว่าจะรวย ต้องเก็บเงินไว้ ไม่ให้ทานเลย แล้วก็มีความเชื่อว่าใครทำทานก็คือทำให้ยากจน เชื่อว่าการบริจาคทำให้จน ทำให้ทรัพย์มันหมดไว ไม่เกิดประโยชน์ แล้วเชื่อนี่ยังไม่พอ ยังสอนคนอื่นอีกว่าไม่ให้บริจาค อย่าให้ ให้แล้วเดี๋ยวจนหมด อย่าไปให้ ลูกหลานคนไหนบริจาคทรัพย์ให้ทานนี่ เรียกมาสั่งสอนเลย ทำไมโง่อย่างนี้ ให้ทานทำไม ให้ไปยิ่งจน ด้วยเหตุนี้เลย ทานไม่ค่อยทำ ขวางคนอื่นไม่ให้ทำทาน สอนคนอื่นไม่ให้ทำทาน ตายจากชาตินั้นเลยเกิดมาจนมาก เป็นลูกขอทานที่จนที่สุดในขอทานทั้งเมือง เรียกว่าจนยิ่งกว่าทุกคนเลยในประเทศไทย เรื่องของการไม่บริจาคเลย ไม่ทำทานเลย พระพุทธเจ้าสอนว่าการที่คนเราเกิดมาแล้ว มีทรัพย์ต่างกันตั้งแต่เกิดเลย ตั้งแต่ในท้อง มีบ้านต่างกัน มีฐานะต่างกัน เกิดจากบุญที่ทำมาในอดีตต่างกัน โดยเฉพาะบุญทานจะส่งผลในเรื่องของปัจจัยสี่ในชีวิตทั้งหมด ถ้าใครที่ทำทานมามาก คือมีบุญทานมาก ปัจจัยสี่ก็จะเพียบพร้อม มารอเลยก่อนที่จะเกิดด้วยซ้ำ เพราะปัจจัยสี่ทั้งหมดในชีวิตที่เรามี เกิดจากบุญทานในอดีตของเราเองทั้งสิ้นมาส่งผล เหมือนกับของทุกอย่างที่เราใช้ ล้วนต้องใช้เงินทั้งหมด บ้าน เสื้อผ้า ข้าว น้ำ เบื้องหลังก็คือเงินหมดเลย ทุกอย่างใช้เงินหมดเลย เหมือนกันกับบุญ ทุกอย่างที่เรามีได้ ก็ใช้บุญหมดเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราที่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทรัพย์เท่าไหร่ก็ตาม โอกาสในชีวิต จังหวะดีๆที่เข้ามา หรือแม้แต่เราลงมือทำบางอย่างแล้วสำเร็จ ล้วนมีบุญอยู่เบื้องหลังหมดเลย บุญมาส่งผลทั้งสิ้น ไม่มีอะไรสักอย่างที่ไม่ต้องใช้บุญ ไม่มี ทุกอย่างเกิดจากบุญเก่าทั้งสิ้น แล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามหาเศรษฐีของโลกจำนวนมาก นิสัยเขาคุ้นเคยกับการให้ทาน ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ทุกคนหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะให้ทาน เช่นบิลเกต เจ้าของ Microsoft ทำทานไปแล้วมากกว่า 2 ล้านล้านบาท มากกว่างบประมาณของประเทศไทยทั้งประเทศอีก แล้วพระพุทธเจ้าสอนเรื่องปริมาณบุญจากการทำทานไว้ว่า ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานได้บุญ 100 เท่า ให้ทานกับคนไม่มีศีลได้บุญ 1,000 เท่า ให้ทานกับคนมีศีลได้บุญ 100,000 เท่า ให้ทานกับคนผู้เข้าถึงฌานสมาบัติได้บุญ1 ล้านล้านเท่า ให้ทานแก่บุคคลผู้มีคุณธรรมคุณวิเศษได้บุญเกินกว่าจะนับจะประมาณได้ บุคคลเหล่านั้นคือตั้งแต่พระโสดาบันจนกระทั่งถึงพระอรหันต์ และถ้าปรารถนาจะได้บุญที่มากกว่านี้คือให้ทานกับพระอรหันต์100 รูป ก็แพ้ทานที่ทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้า1รูปมีผลมากกว่า แม้ให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า100 รูป ก็แพ้ทานที่ทำกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1รูปมีผลมากกว่า ให้ทานกับหมู่พระภิกษุสงฆ์โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้อานิสงส์ยิ่งกว่าถวายทานกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียว เพราะฉะนั้นบุญทานที่ทำมาในอดีตแต่ละคนทำมามากน้อยไม่เท่ากัน จึงเกิดมาแล้วมีฐานะมีทรัพย์ไม่เท่ากัน และไม่ใช่แตกต่างกันตั้งแต่เกิด แต่จริงๆคือแตกต่างกันตั้งแต่อยู่ในท้องเลย ทุกคนมีทรัพย์มารอไม่เหมือนกันแล้ว เพราะว่าบุญที่ทำมาในอดีตไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ทีนี้มาดูอีกว่าแล้วทำไมบางคนถึงรวยตั้งแต่เกิด บางคนมารวยตอนวัยกลางคน บางคนมารวยตอนแก่ก็มี เรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านระลึกชาติไปดูคนทั้งโลกเลยว่าทำไมถึงเกิดมารวยไม่เหมือนกัน นอกจากรวยไม่เท่ากันแล้ว ยังรวยเร็วไม่เท่ากันอีก เพราะอะไร ต้องเข้าใจก่อนว่า บุญที่เกิดจากการทำทานเกิดขึ้น3ช่วงเวลา หมายความว่าเวลาทำบุญกระแสบุญจะไปเกิดขึ้นในดวงจิต เปรียบเหมือนเราเทน้ำใส่ภาชนะ ซึ่งช่วงเวลาที่บุญจะไปเข้าในดวงจิตของคนคนนั้นมี3ช่วงเวลา 1. ก่อนทำ 2. ขณะทำ 3. หลังจากทำ หมายถึงบุญเกิดขึ้นตั้งแต่ยังไม่ได้ทำเลย คิดจะทำ7วันล่วงหน้า บุญเข้าแล้ว ได้บุญก่อนแล้วในระดับหนึ่ง ขณะทำบุญก็เข้าอีก และหลังจากทำไปแล้วอีก7วัน บุญก็เข้าอีก 3ช่วงเวลานี้แหละที่ทำให้คนเรารวยเร็วรวยช้าไม่เหมือนกัน คือถ้าปลื้มตั้งแต่ก่อนทำเลย จะรวยตั้งแต่เด็ก ถ้าก่อนทำไม่ปลื้ม ไปปลื้มตอนกำลังทำถึงปลื้ม ปลื้มใจตอนนั้น ก็เลยมักจะไปรวย หรือมีทรัพย์ตอนวัยกลางคน เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ในโลกจึงมักจะมีทรัพย์ตอนวัยกลางคน เพราะคนส่วนใหญ่ไปปลื้มตอนกำลังทำ ก่อนทำไม่ปลื้ม ไม่ได้คิดถึงเลย เพราะไม่รู้ว่าบุญได้ตลอด7วันก่อนหน้าที่จะทำ เพราะไม่รู้หลักวิชานี้ คนส่วนใหญ่เลยมีเงินตอนวัยกลางคน แต่บางคนขณะทำก็ไม่ปลื้ม อาจจะหงุดหงิด โมโห บางคนตื่นเช้ามาใส่บาตร ง่วง ก็ทำไปอย่างนั้น ยังไม่ปลื้ม แต่หลังจากทำไปแล้วค่อยมาปลื้มทีหลัง มีเวลาอีก 7 วัน หลังจากนั้นไปปลื้มทีหลัง วันที่ 1 2 3 หรือถึงวันที่ 7 หลังจากที่ทำไปแล้ว ก็มักจะไปรวยตอนแก่ คนที่ทำทานแล้วจะได้บุญน้อยหรือได้บุญมาก ขึ้นอยู่กับ 3 อย่าง 1. วัตถุบริสุทธิ์ 2. เจตนาบริสุทธิ์ 3. บุคคลบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์คือของนั้นได้มาโดยสุจริต ไม่ได้ไปยักยอก โกง หรือเบียดเบียนใครมา เจตนาบริสุทธิ์ คือมีจิตยินดี ผ่องใสเบิกบาน ปลื้มไม่รู้สึกเสียดาย สิ่งที่ให้ บุคคลบริสุทธิ์ คือทั้งผู้ให้และผู้รับ มีศีลบริสุทธิ์ มีสภาวะธรรมภายใน เพราะฉะนั้นหลักๆเลยก็คือ ความปลื้มใจ ความตั้งใจ ยิ่งปลื้มมาก ยิ่งตั้งใจมาก ยิ่งได้บุญมาก สรุปเลยว่า คนที่รวยทุกคนในโลก พระพุทธเจ้าสอนว่าเกิดจากเหตุคือการให้มาในอดีตทั้งสิ้น ไม่เว้นเลยแม้แต่คนเดียว เพียงแต่จะรู้หรือไม่รู้เท่านั้น ส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ เพราะว่าระลึกชาติตัวเองไม่ได้ อย่างบิลเกตที่รวยที่สุดในโลก อาจจะเคยตักบาตรทัพพีเดียวกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ ได้ไปเจอเนื้อนาบุญ แต่บิลเกตอาจจะไม่รู้ เพราะระลึกชาติไม่ได้เป็นต้น แต่ไม่ใช่ว่าให้แล้วมันจะได้เลย กฎแห่งกรรม พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเหมือน ปลูกมะม่วง ไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้แล้วมันจะได้ผลวันนี้ เพราะบุญส่วนใหญ่จะส่งผลข้ามชาติเกือบทั้งหมด มันเป็นอย่างนั้น คนส่วนใหญ่ก็เลยไม่รู้เรื่องนี้ ว่าต้องให้ทานต้องบริจาค การให้คือการตัดกิเลสความโลภลงไปได้ เพื่อให้เอาชนะกิเลสความโลภลงได้ เพราะกิเลสความโลภนี้แหละ เป็นตัวที่ทำให้คนเกิดมาจน ถ้ามีเยอะก็เกิดมาจน เพราะฉะนั้นคนที่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ในความโลภด้วยการบริจาคทาน กิเลสความโลภก็จะถูกขจัดไปทีละน้อยทีละน้อย อย่างนี้เหตุแห่งความจนก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ คนบางคนจึงเกิดมามีช่องทาง มีจังหวะชีวิตที่ดีกว่า มีโอกาสที่ดีกว่าอีกคน หลายคนไม่รู้ว่าเวลาบุญส่งผลจะไปคุมตั้งแต่ความคิดเลย เช่นบางคนอยู่ดีๆ แปลกไหมว่าทำไมคิดไม่เหมือนกัน บางคนคิดอยากประสบความสำเร็จ แต่บางคนไม่เอา อยู่แค่นี้ก็พอแล้ว แต่บางคนคิดว่าไม่ได้ เราต้องสำเร็จ 100 ล้าน บางคน 10 ล้านอย่างนี้ ถ้าคิดจะประสบความสำเร็จ แสดงว่าในอดีตเคยคิดจะสั่งสมบุญมา แล้วถ้าในอดีตทำจริงๆ ไม่ใช่คิดจะทำอย่างเดียว ก็จะมีทรัพย์ประสบความสำเร็จได้ตามที่คิด แล้วบุญที่ส่งผลทำให้ไม่ขี้เกียจด้วย ไม่ขี้เกียจที่จะทำให้มันเกิดทรัพย์ เกิดความสำเร็จ แต่ถ้าในอดีตคิดอย่างเดียวว่าจะทำทาน แต่ไม่ได้ทำจริงๆ ได้แต่คิด ทำให้ในชาตินี้ คิดอยากจะประสบความสำเร็จ หรือทำแล้วแต่จังหวะไม่ได้ หรือบางทีก็ขี้เกียจ เอาชนะความขี้เกียจของตัวเองไม่ได้ ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติท่านก็ได้สอนเรื่องการทำบุญ เช่น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านสอนว่าลูกเอ๋ยหมั่นสร้างบุญไว้ ครั้นถึงเวลาทั่วฟ้าดินจบ ก็ต้านเจ้าไม่อยู่ หรือหลวงปู่สดวัดปากน้ำท่านก็ได้สอนเรื่องบุญไว้ว่า ในมนุษย์โลกนี้ ถ้ามีบุญเสียแล้ว จะค้าขายก็ร่ำรวย จะทำกิจการอะไรก็เจริญ จะหาทรัพย์สมบัติก็หาได้คล่อง สะดวกสบาย ไม่ติดขัดประการใด ถ้าไม่มีบุญจะทำอะไรก็ติดขัดทุกสิ่งทุกประการ ดังนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งที่ทำไปมันมีผลย้อนกลับมา อันนี้เป็นกฎในธรรมชาติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเรียกว่ากฎแห่งกรรม คือสิ่งที่เราทำมีผลย้อนกลับมาเสมอ ไม่มีใครหนีพ้น บุญทานคือน้ำทุกหยด ข้าวทุกเม็ด เงินทุกบาท บุญทานของโยมพี่กำลังถูกใช้อยู่ และกำลังจะหมดไป ไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อๆไป บุญที่รักษาศีลจะทำให้ได้เรื่องอายุไข ทำให้โยมพี่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีร่างกายครบ 32 ใครรักษาศีลห้ามาดี ร่างกายก็จะสมบูรณ์แข็งแรง อายุยืน บุญศีลของโยมพี่กำลังถูกใช้อยู่ และจะหมดไปไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อๆไป บุญจากการสวดมนต์นั่งสมาธิ ส่งผลทำให้เกิดมาฉลาด มีสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ ศักยภาพในทุกๆด้าน บุญสมาธิของโยมพี่กำลังถูกใช้อยู่ และจะหมดไปไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อๆไป แล้วบาปคืออะไร เกิดขึ้นได้ยังไง บาปคือกระแสแห่งความวิบัติ เกิดจากการผิดศีลห้า เศษกรรมจากการผิดศีลข้อที่1 คือการฆ่าสัตว์ ทำให้อายุสั้น สุขภาพไม่แข็งแรง เจ็บป่วยด้วยโรค เกิดความพิการของร่างกาย เศษกรรมจากการผิดศีลข้อที่2 คือการลักทรัพย์ ทำให้ทรัพย์วิบัติ ยากจน ถูกโกง ถูกปล้น เศษกรรมจากการผิดศีลข้อที่3 คือการผิดลูกผิดภรรยาผู้อื่น ทำให้ครอบครัวแตกแยก เป็นที่รังเกียจของหมู่ญาติครอบครัว เพื่อนพ้อง ไม่สมหวังในความรัก ถ้ามีคู่ก็ถูกสวมเขา คนรักนอกใจ เศษกรรมจากการผิดศีลข้อที่ 4 คือการโกหก ด่าว่า ใส่ร้าย พูดจาทำร้ายจิตใจผู้อื่น ทำให้ถูกคนเข้าใจผิด ต้องเสียชื่อเสียง เป็นที่รังเกียจของคนในสังคม เป็นโรคผิวหนังที่คนรังเกียจ เศษกรรมจากการผิดศีลข้อที่ 5 คือการเสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษ ทำให้เป็นโรคพิการทางสมอง โรคจิต โรคประสาท เป็นบ้า โง่ ไม่ฉลาด ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้น คือยังไม่ถึง 1% จากกรรมทั้งหมด ส่วนตัวกรรมจริงๆ จะต้องไปเจอหลังจากที่ตายไปแล้ว ฝ่ายบุญก็สวรรค์ ฝ่ายบาปก็นรก ตกนรกทีหนึ่งก็ยาวนานเป็นล้านปี พ้นจากนรกก็ต้องไปเป็นเปรต ต่อด้วยอสุรกาย แล้วก็เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เริ่มจากสัตว์ชั้นต่ำ พวกหนอนในส้วม แมลงสาบเป็นต้น แล้วก็ไปเป็นสัตว์ใหญ่ขึ้น เช่น วัวควาย หมาแมว และเมื่อกรรมเบาบาง ก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ก็จะเจอกับเศษกรรมต่างๆ ที่ตัวเองเคยทำผิดศีลไว้มาส่งผลอีก ทำให้ชีวิต ทั้งสุขภาพ การเงิน การงานความรัก ติดขัดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วถ้าพลาดไปทำผิดศีลอีก ก็จะกลับไปนรกอีก วนเวียนอยู่ในวงจรความทุกข์อย่างนี้ ไม่รู้จบสิ้น หรือแม้จะได้ไปเกิดในสวรรค์ แต่ชาวสวรรค์ก็มีอายุขัยจำกัด ใช่ว่าจะอยู่บนสวรรค์ไปได้ตลอดกาล ทุกดวงจิตล้วนต้องเวียนว่ายตายเกิดทั้งสิ้น วนเวียนเดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวรวย เดี๋ยวจน ผิดหวังสมหวัง อย่างนี้ไม่รู้จักจบสิ้น เพราะพระพุทธเจ้าท่านค้นพบว่า สถานะที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคนคือ นักโทษรอประหาร ก็คือเราเป็นนักโทษ เหมือนคนที่ติดคุก เราทุกคนเกิดมาเหมือนคนที่อยู่ในคุก แต่คุกมันใหญ่กว่าเท่านั้นเอง เหมือนกันตรงที่ว่าเราต้องไปเรียนหนังสือ โดยบังคับ ยังไงก็ต้องเรียน เรียนไป 20 ปี จบแล้วต้องทำงาน ไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่ทำก็ไม่มีเงิน เราต้องหิวตลอด เดี๋ยวก็หิว เดี๋ยวก็ต้องหาเงินมากินข้าว เราต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ตายทุกคน ก็คือโดนขังอยู่ในคุก คือโลกใบนี้ แล้วก็ไม่รู้วันตายของตัวเอง วันหนึ่งเราก็ต้องโดนประหาร ประหารด้วยอุบัติเหตุ ประหารด้วยโรคมะเร็ง ประหารด้วยความตายแบบที่เราอาจจะนึกไปไม่ถึง โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราผิดอะไร เราผิดอะไร ทำไมถึงมาโดนประหารด้วยโรคมะเร็ง โดนประหารด้วยการถูกรถชนตาย นักโทษในคุกยังรู้ว่าตัวเองทำอะไรผิด ยังรู้ว่าจะโดนประหารด้วยวิธีการแบบไหน แต่นักโทษในวัฏสงสารไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรผิดมา รู้อีกทีคือรับโทษอย่างเดียว ไม่บอกล่วงหน้าด้วยซ้ำ นักโทษในคุกยังมีอาหารมาให้ แต่นักโทษในโลกใบนี้ต้องหากินเอง แล้วก็มีกฎแห่งกรรม คือทุกสิ่งที่เราทำมีผลย้อนกลับมาเสมอ มาเป็นชะตาชีวิตของเรา แล้วก็ไม่บอกเราด้วย ไม่มีใครบอกเรา ปิดเป็นความลับ ถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปค้นพบใต้ต้นโพ แล้วมาบอกเราว่ามันมีกฎแห่งกรรม เพียงแต่ผลของกรรม ส่วนใหญ่มันไม่ได้ส่งผลชาตินี้ มันส่งผลชาติหน้า แล้วก็เกิดมาลืมอีก ลืมหมดเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก่อนมาเกิดตัวเองเป็นใคร เคยมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่ เคยเกิดมาแล้วกี่ชาติ เคยเกิดเป็นอะไร เคยทำกรรมอะไรมาไม่รู้ รู้แต่ว่าเกิดมาก็แตกต่างกันหมดเลย ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ทุกคนได้ทุกอย่างไม่เท่ากันหมดเลย ตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ไม่เท่ากัน ฐานะ ชาติตระกูล โอกาสในชีวิต ทุกอย่างก็ไม่เท่ากัน นี่คือกฎแห่งกรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค้นพบ แต่มนุษย์ไม่รู้ แล้วถูกปิดเป็นความลับ ไม่มีใครรู้เลยอย่างนี้ ท่านถึงบอกว่ามนุษย์ทุกคนเป็นนักโทษที่รอประหารเหมือนกันเลย ไม่ต่างอะไรกันเลย ทำให้เห็นเลยว่าภพภูมินรกสวรรค์การเวียนว่ายตายเกิดอันตรายมากๆแถมที่น่ากลัวสุดๆเลยคือนรกพระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าคนที่ทุกข์มากที่สุดในโลกถ้าเอาไปเทียบกับคนที่สบายที่สุดในนรกก็ยังเทียบไม่ได้เลยด้วยซ้ำความทุกข์ในโลกมนุษย์นี้ที่เคยเห็นว่าคนจะโดนทรมานมากแค่ไหนก็ตามสู้ความทุกข์ในนรกไม่ได้เลยแม้เศษเสี้ยวนิดเดียวคนที่ตายไปจากโลกนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าคนตายไปแล้วตกนรกเท่ากับฝุ่นในผืนปฐพีของโลกทั้งใบส่วนคนที่ตายแล้วไปสวรรค์เท่ากับฝุ่นในเล็บมือของพระพุทธเจ้าเล็บมือเดียวแล้วคิดดูว่านรกถ้ามันมีจริงอย่างพระพุทธเจ้าบอกก็คือมันน่ากลัวขนาดไหนแล้วคนส่วนใหญ่ก็ลงอย่างนั้นด้วยเพราะว่าผิดศีลห้าบ่อยๆคือบาปทำประจำแต่บุญนานๆทำทีบุญกับบาปทั้งหมดที่เคยทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่สุดท้ายจะชิงช่วงกันเป็นการทำงานของบุญกับบาปถ้าบุญไม่ค่อยทำไม่เข้าใจเรื่องบุญแต่ว่าผิดศีลห้าเป็นปกติอย่างง่ายๆใครไม่กินเหล้าก็ดูผิดปกติซึ่งหายากมากเลยหรือใครไม่ฆ่าสัตว์เพราะฉะนั้นอันตรายมากถ้าเป็นเรื่องจริงนี่อันตรายมากเวียนว่ายตายเกิดนี่อันตรายมากๆต่อให้ไปสวรรค์ก็จริงก็อยู่ได้ชั่วคราวอาจจะอยู่ได้100 ปีพันปีหมื่นปีหรือล้านปีสุดท้ายก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่ดีแล้วก็มีโอกาสผิดกฎแห่งกรรมอีกถ้าไม่เจอคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นคำตอบว่าทำไมต้องเข้าพระนิพพานเพราะพระนิพพานไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดถ้าปรารถนาที่จะเข้าพระนิพพานคือบรรลุธรรมแบบเดียวกับที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ได้บรรลุก็จำเป็นต้องสั่งสมบุญขณะจะเข้าพระนิพพานยังต้องเกิดจากบุญที่สั่งสมไว้ดีแล้วบุญบารมีเต็มเปี่ยมแล้วต่อไปจะเป็นคำตรัสหรือคำพูดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยว่าปฏิสัมภิทาวิโมกข์สาวกบารมีปัจเจกโพธิและพุทธภูมิอันใดหรือก็คือการได้เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ผลที่น่าชอบใจทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าบุญญสัมปทาความถึงพร้อมด้วยบุญนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาจึงสรรเสริญความเป็นผู้ทำบุญไว้แล ชีวิตของเราเราเป็นผู้ออกแบบชีวิตของเราเองเป็นผู้กำหนดชีวิตตัวเราเองทั้งหมดเพียงแต่ว่ามีกฎอยู่กฎหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติที่เป็นความลับที่ไม่มีมนุษย์คนไหนเคยรู้มาก่อนคือกฎแห่งกรรมนี่แหละมันเป็นกฎที่ซ่อนอยู่เหมือนตอนนี้เราเกิดมาแล้วเราก็มาเล่นเกมบางอย่างกับชีวิตของเราเองแต่ไม่มีใครรู้กติกาของเกมเลยมีพระพุทธเจ้าไปตรัสรู้อยู่องค์เดียวท่านรู้กติกาเกมชีวิตแล้วก็มาบอกกับมนุษย์ให้มนุษย์ได้ฟังใครที่เชื่อแล้วลองทำตามแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ออกแบบชีวิตของตัวเองได้ พระพุทธเจ้าบอกเราออกแบบชีวิตได้หมดเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชะตาชีวิตของเรา ล้วนเกิดจากการกระทำของตัวเราเองทั้งสิ้น ไม่มีเรื่องบังเอิญใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าสิ่งที่เราทำเราไม่รู้ บางอย่างเป็นบุญ หรือบางอย่างเป็นบาป เราไม่รู้ แล้วตรงนี้แหละ มันกลับมาเป็นชะตาชีวิตของเรา เป็นทุกอย่างในชีวิตของเราเลย เป็นข้าวทุกเม็ด เป็นน้ำทุกหยด เป็นเงินทุกบาท เป็นบ้านที่เราอยู่อาศัย เป็นทุกอย่างโดยที่เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วคือ บุญกับบาปแค่นั้นเอง เพียงแต่เราไม่รู้กติกาของเกมในการใช้ชีวิต แต่พระพุทธเจ้าท่านไปเจอมา ไปค้นพบใต้ต้นโพว่ามันมีภพภูมิหลังความตายอยู่ เราไม่ได้เกิดแค่ชาติแรก เรามีกรรมตั้งแต่เกิด ทุกสิ่งที่ทำมา มันมีผลย้อนกลับมาในชีวิตของเรา ก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง ผิดกฎแห่งกรรมก็คือผิดศีลห้า อยากให้ชีวิตดีขึ้นก็ต้องสั่งสมบุญ บุญมี3ประเภท บุญทาน บุญศีล บุญภาวนา บุญทานก็เป็นเรื่องของปัจจัย4 ทรัพย์สมบัติ บุญศีลก็เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย เรียกว่ารูปสมบัติ บุญภาวนาก็เป็นเรื่องของสติปัญญา ส่งผลเรื่องสติปัญญา เรียกว่าคุณสมบัติ เพราะฉะนั้นเราอยากออกแบบชีวิตยังไง เราก็เลือกเอาเองได้ ออกแบบเองได้หมด ไม่มีใครมากำหนดชีวิตของเรา แต่ว่าชีวิตของมนุษย์ทุกคนบนโลก มันมีกฎ มีกติกา เหมือนกับเกมกีฬาที่มันจะมีกฎกติกา กฎกติกาของเกมกีฬามนุษย์เป็นคนกำหนด แต่กฎการใช้ชีวิตบนโลก พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้กำหนดกฎ ท่านไม่ได้บอกไว้ แต่กฎพวกนี้มันมีอยู่แล้ว มีตั้งแต่พระพุทธเจ้า ท่านยังไม่บังเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าท่านเป็นเพียงผู้ค้นพบกฎกฎหนึ่งที่มันมีผลต่อทุกชีวิต เป็นกฎที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อทุกชีวิต และกฎนี้แหละที่ทำให้ทุกคนเกิดมาแตกต่างกันหมดเลย และกฎนี้ก็ถูกปิดเป็นความลับด้วย จนมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นเท่านั้น มนุษย์ถึงได้มีโอกาสรู้ บ้านของคุณโยมกำลังจะเปลี่ยนไป สิริมงคลอันสูงสุดกำลังส่งตรงถึงบ้านคุณโยม ตอนนี้เพจธรรมล้านดวงกำลังนิมนต์พระ 7,000 วัด 7,000 ตำบล ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย เพื่อมาสวดมนต์บทที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดให้กับบ้านของคุณโยม พระสงฆ์จำนวนมหาศาลมากมายจากทั่วประเทศและทั่วโลก กำลังจะไปสวดเจริญพระพุทธมนต์ให้กับบ้านของคุณโยม เพียงโยมพี่นั่งอยู่บ้านหรือที่ไหนก็ได้ แล้วเข้าแอปพลิเคชัน Zoom เพียงเท่านี้ก็จะพลิกชะตาชีวิตของโยมพี่ ด้วยพิธีเสริมดวงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกออนไลน์ เข้าร่วมฟรีทุกคน พลาดไม่ได้ งานนี้จัดขึ้นยากมาก ทุกคนเข้าร่วมฟรี ใครทราบข่าวแล้ว ให้แอดไลน์ด้านบนวิดีโอนี้ กดลิงก์เข้าไลน์มาได้เลย หรือพิมพ์คอมเมนต์คำว่าสนใจมาที่วิดีโอนี้ได้เลย